สบายดีพี่น้อง
สบายดีลุงป้านะอา
หวีผมให้ทองก่อนพี่น้องนะก่อนสิ ไปโรงเรียนเดี๋ยวจึงให้เขาอันนั้น กินข้าวเช้าแล้วจังให้ไปโรงเรียนพี่น้อง หวีผมก่อนคือซาหัวเมื่อคืนนี่ แม่นบ่ทอง ต้องคือบ่ใส่อะ น้ำยาเขียวๆนั่นแหละมันจังหอมใส่น้ำยา เอาก็สิใส่อันนี้ให้เด้อพี่น้องเด้อน้ำมันมะพร้าวพี่น้องมันพึ่งแห้งผม หวีผมแล้วจะให้ กินข้าวเช้า เรื่องผมพึ่งแห้งทองเหรอ หวีเองกับมายุมายะมันยังหวี มันบ่เรียบคันหวีเองกะน้องทองกะเด็กผมบักทองมันก็เรียบเลยเห็นบ่ ใส่น้ำมันมะพร้าวให้เนาะพี่น้องเนาะ ไข่เฮาก็ ดับหมดเลยพี่น้องเด้อไข่เฮาก็ เฮาก็บ่มีแล้ว ห้ามคบคนอันนั้นเด้อห้ามอยู่อัน ในโรงเรียนเพิ่นก็คนเฮาหลายอยู่บ่ทอง
หาย
หึ
หลาย
คนเฮาหลายแล้วบ่ต้องไปใกล้เขาจังน่ะเขายุบเฮาใส่ ใจบ่ลูก มัดอันนี้เอา นะไปหาโรงเรียน มันบ่ถึงกันมันสั่น ผมน้องทองอยากซ้ำๆพี่น้องเลย
นี่คือไอเดียบอก
หวีหลายอันอยู่ได้ลูกมาตักกับข้าวไหมลูก
ดู เฮ้ย
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
น้องนัดในกะหวีผมพี่น้องเลย
มีหลายอันอยู่
มาหยิบย่างไง เดี๋ยวเขายุบเฮาใส่ อีกเส้นหนึ่งมาเห็นไหมเนี่ย ย่านแหละ บ่เฮ็ดแค่ได้เบิ่ง เด้ งามเลยนี่เนี่ย เนาะพี่น้องเนาะนี่เนี่ยเรียบเลย ไปกินข้าวมาเลยไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีลุงป้า อา
กินข้าวนำกันเด้อจ้าอันนี้ก็กินข้าวกับแกงเหล้าเสาอ่อนเพิ่นแบ่งมาให้มื้อคืนนี่พี่น้อง
เหมือน ออม
ออมเนาะ
ออมกับเต้าเมื่อคืน
ออมเต้า
ปั้นข้าวให้ปั้นข้าวให้น้องนะลูก
ข้าวเช้าพี่น้อง
พากันกินเลยกับ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน สวยเติบเลยน่ะ
แซ่บไหมดาว ลองชิมมันเป็นยังไง นี่นะ
แซ่บ
แซ่บบ่หวานบ่ รสชาติแบบอะไร หืม รสชาติแบบใดกันครับ
แซ่บแบบนัวๆ
แบบนัวๆพี่น้อง แบบนัวๆแบบมันชิมมันก็ หนักบ่ตามเนี่ย ขอกินด้วย ครับเยอะ มันนี่ลมแห้งเลยพี่น้อง บางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็หนาว อากาศมันก็เนาะ เนี่ยนี่ตอนหมู อยู่หลุมก็มีมั้งอาจารย์ค่ะ นี่ตอนหมู กินบ่มื้อ บ่มักบ่ ใส่ผักคะขึ้นรถ คุยใส่ผักคะเพิ่นมักผักคะเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดพร้อมเลยเนี่ย เห็ดนางฟ้า ผักคะคือ ลมแห้งน้องเลย น้ำเงา มาเห่างัว หยาบบ่ หมูนี่หา เจ้าคุณมาหาโลดเนาะ
มันเหลืออยู่บ่ลูก เงินหนึ่ง มันนี่ล่ะเหลือบ่ลูก หมดบ่หรือว่าเหลืออยู่10,000
เราอยู่10,000
เออเหลือ10,000ก็ใส่10,000ไปก่อน
เขาอยากใช้หนีหมูเฮานี่ติ
โอ้ ติดหนี้เคียงเขานะ
ให้โทรศัพท์ตก
โอ้ยเขี้ยวอย่าไปจับของหมูลูกเด้อมื้อน่ะ สบายดีพี่น้องเอาทอง เอองามๆสิลูกระวังเงินเหี่ยเด้อเดี๋ยวให้อีก10,000นะลูกเด้อซะเด้อ
เลย
ให้อีหลาอีก10,000เฮ็ดโทรศัพท์ก็ตกติดเขาหาโอ้ยจะไปจับของหมูลูกเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
ของหมูล่วงมันเขาเป็นโทษหมูได้นั่น โอ้ คือตลกแท้ลูก <laughs> น้องนัทพี่น้อง <laughs> เป็นโทษหมู่ซะ แม่นบ่ลูก
เลย
ห้ามไปจับของหมู่ บาดมันเป็นโทษเขาได้
อืมครับ
แซ่บบ่น้องทองกะ อ่อมสะอ้นให้เมื่อคืนนี่ กินรส
คุยกันเลยปะคะคุณหมัก
เนาะ ห้ามเช็ดเสือเด้อ
แซ่บ กินแล้วไปโรงเรียน แซ่บบ่ กระดูกหมูพร้อมเนาะ แล้วเราหยิบกระดูกไปทางหลังเลยมาหาอยู่ มันมักแต่พักคะเลยพี่น้องเลย
นะน้องนัทไปใส่หนีหมู่ เก็บแก้วก็ <laughs> ให้ใส่ถุงให้ล่ะ ที่เลือกได้พี่น้องกับเพิ่นเฮ็ดของหมู่แตก
ลาพี่แล้วน้องสาวทอง
<laughs> ลาซะลูก <laughs> กำลังกินข้าวอยู่
ดังๆเด้อชื่อน้องบ่ได้ยินนะ
คลิปนี้ <coughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องน้องนัท พ่อวัดแม่น้อย น้องนัท Tks ทาง FC ใหม่ ทาง FC เก่าครับพี่น้อง แต่ว่าอย่าของโฆษณาเด้อ น้องทอง น้องนัทจะกินของแซ่บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย